ข้าวหอมนิลกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ต่างกันตรงไหนนะคะ ข้าวหอมนิลเขาเป็นรุ่นพ่อของข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ก็คือข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยเกิดจากการผสมกันระหว่างข้าวหอมนิลกับข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะคะ ก็เลยได้ไรซ์เบอร์รี่ออกมา อันนี้ก็คือความต่างนะคะ ก็คือหอมนิลเป็นพ่อนะคะเป็นรุ่นพ่อไรซ์เบอร์รี่เป็นรุ่นลูกนะคะ ส่วนคุณค่าทางโภชนาการนะคะ ข้าวหอมนิลเนี่ยเขาจะโดดเด่นเรื่องโปรตีนสูงนะคะ ถ้าพูดถึงข้าวกล้องนะสีสีสีนิล ที่โปรตีนสูงต้องให้เป็นหอมนิลนะคะ ส่วนข้าวไรซ์เบอร์รี่เขาจะโดดเด่นในเรื่องสารต้านอนุมูลอิสระสูงนะคะ เขาก็จะมีความนุ่มความหอมที่ใกล้เคียงกัน แต่ว่าหอมนิลเขาจะมีความหอมที่เป็นกลิ่นลักษณะเฉพาะตัวของหอมนิลเลยนะคะ ถ้าอยากจะลิ้มลองนะคะ ว่าหอมนิลรสชาติเป็นยังไงกลิ่นเป็นยังไงเดี๋ยวรอเกี่ยวใหม่เดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ แล้วก็ค่อยกดสั่งในตะกร้าเดี๋ยวปักตะกร้าให้ค่ะ